ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยกับเจ้าของเพลงนี้นะครับ ซึ่งทั้งร้องเองและแต่งเองด้วย ขอเสียงต้อนรับณัฐศักดาทรสวัสดีครับ ฮัลโหล
เอฟเฟกต์สุดชีวิต
ฮัลโหล
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับณัฐศักดาทรกำลังตกใจ
ไม่เสียงหัวเราะอะไร
กำลังตกใจเสียงตบมือของดีเจหลินหรือเปล่า
สวัสดีคะ
คร่ับ
ค่ะ
ได้ยินสัญญาณชัดเจนนะฮะ
มากครับ
ชัดเจนมากเลย ตอนนี้ฟังอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้กระจายเสียงจากตึก GMM Grammy ครับ
โอ้โห
โอ้โห เต็มยศเลยนะฮะ ประมาณนั้นกันไป เมื่อกี้ฟังหนึ่งคำที่รอจากณัฐศักดาทรไป
โอ้โห
ถามก่อน เพราะว่าคือก๊อตเนี่ยฟังเพลงของนัทมาเยอะแล้วครับอลิน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่งจะอ่านโปรไฟล์จริงๆว่าเพิ่งจะรู้จริงๆว่าปกตินี่คือเขาเป็นคนแต่งเพลงเยอะมาก เราเล่าให้ฟังได้ไหมฮะว่าเราแบบชอบการแต่งเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
ใช่ครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆแล้ว
อืม
คือก่อนที่จะเข้า AF4 ด้วยซ้ำครับผม
อ่ะฮะ
เริ่มมาจากคนเบื้องหลังก่อน
อื
แล้วผลงานแต่งเพลงแรกเนี่ยมีชื่อว่าทดแทนกันไม่ได้ครับของน้องแคลแคโรลินอยู่ในอัลบั้มที่มีชื่อว่า
ม
Triple Flavor
อ๋อ
มันไม่ใช่เพลงโปรโมทนะครับแล้วก็
อ่ะฮะ
นี่แหละแต่งทำนองเพลงแรกแล้วก็พอได้มาทำอัลบั้มของตัวเองก็แต่งทำนองเองเรื่อยมาปนกับมีพี่ๆนักแต่งเพลงมาช่วยบ้างครับแต่อย่างอัลบั้มที่แล้วเนี่ยก็จะมีเกือบทุกเพลงครับที่แต่งเองก็คือแบบคิดถึงดังๆฉันยังอยู่ทั้งคน
อืม
อือหือ
หนึ่งคำที่รอแล้วก็ไม่มีพรุ่งนี้ทั้งหมดนี้คือแต่งทำนองเองหมดเลยครับ
อืม อืม แต่ว่าหนึ่งคำที่รอนี้เราชอบเป็นการส่วนตัวจริงๆเลยนะเราพูดเลยตรงนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
ประมาณนั้นแต่พอหลังจากที่ว่าเข้ามาสู่บ้านแกรมมี่
<laughs> ดีใจ ครับผม
กับเพลงล่าสุดยิ่งคุยยิ่งเหงา อันนี้เป็นเพลงแรกเลยหรือเปล่าฮะที่ว่าเราแบบแต่งในตอนที่เราอยู่บ้านแกรมมี่หรือว่าก่อนหน้านี้มีเซิร์ฟกับงานอื่นมาแล้วไหมฮะ
ก็มีเพลงของน้องแคลที่บอกไปแหละครับอันนั้นเป็นของแกรมมี่เหมือนกัน
อื
เหมือนได้กลับมาที่นี่อีกทีจริงๆแล้ว
ม ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้น
ใช่มากลับมาในฐานะคนเบื้องหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ไม่เราหมายถึงว่ายิ่งคุยยิ่งเหงานี่คือแต่งตอนไหนอะคะตอน
ยิ่งคุยยิ่งเหงาเนี่ยแต่งตอนมาอยู่แกรมมี่นี่แหละครับ
อื
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วผลงานแรกสุดที่เมื่อกี้เล่าไปที่ว่าแต่งให้น้องแคลอ่ะอันนั้นก็เป็นผลงานเพลงในแกรมมี่แต่ไม่ใช่เราร้อง
ม
อืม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 
อืม
นึกออกไหมครับแล้วสุดท้ายเราก็กลับมาอยู่แกรมมี่อีกนี่แหละแต่เราเป็นคนเบื้องหน้าบ้างละเป็นในฐานะศิลปินแล้วก็แต่งทำนองให้ตัวเองเนี่ยครับ
อ่าฮะ อืม
แต่งเองร้องเองเลย
อืม
นะฮะ
ใช่เป็นซิงเกิลแรกกับบ้านหลังนี้ครับ
แล้ว
อืม
ผม
ใช่
อืม
งั้นถามถึงเรื่องราวของจุดเริ่มต้นดีกว่า เพลงยิ่งคุยยิ่งเหงานี่คือเราแบบเราแต่งเอง ตอนนั้นคือแบบมีแบบเขาเรียกว่าเป็น inspiration ยังไงในการแบบแต่งเพลงนี้อ่ะ
โอ้
ใช่
Inspiration คืออารมณ์ข้างในเลยครับอารมณ์ข้างในที่อยู่กับตัวเองในคืน
มัน อ่ะฮะ
คืนเหงาๆประมาณตีสอง
อืม
<laughs> อยู่คนเดียวในห้องนอนแล้วมันก็เคว้งเคว้งอ้างว้างอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนความเหงามันที่มันอัดอั้นอยู่ข้างในแล้วก็แบบ อยากจะปล่อยมันออกมาก็เลยไปนั่งที่เปียโนแล้วก็ค่อยๆเล่นเป็นเมโลดี้ที่เราได้ยินมันก็ได้ยินเป็นแบบเจเดเจเดเนี่ยครับออกมาก่อนท่อนฮุกเลย
อ๋อ ก็เลยเป็นท่อนแรกเป็นแบบไอเดียในการแต่งเนื้อหาต่อไปอย่างนั้นป่ะฮะ
นะครับเพลงนี้ท่อนฮุกมาก่อนแล้วก็ค่อยได้แต่งท่อน A ทีหลังครับผม
อื มนี่ดีนะที่เป็นนัทศักดาทรเขาแบบรู้สึกเหงาเขาไปเล่นเปียโนตอนแบบตีสองถ้าเป็นก๊อตรู้สึกเหงาไปร้านสะดวกซื้อ ซื้อบะหมี่กินอะไรอย่างงี้จบไป
เพราะว่าถ้าอิ่มแล้วก็จะหลับ
ไม่ ไม่ได้เรื่องได้ความอะไรกับเขาเลย
อาจจะแบบได้ทำเพลงไประหว่างเดินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ประมาณนั้น โอ
โอ้โห
้ ยขอบคุณมากที่กู้หน้ากลับมานะฮะ คราวนี้พอเราได้เมโลดี้มาแล้วถามหน่อยดีกว่าว่าอย่างตัวเนื้อหาของเพลงนี้คือเราแต่งมาจากชีวิตจริงของเราไหมหรือว่าเราแบบเอาประสบการณ์ของเพื่อนหรือใครมาแต่งอย่างนี้ป่ะฮะ
เนื้อหาเนี่ย
อืม
คนแต่งชื่อพี่เอกเผ่าพันธุ์อมตะนะครับซึ่งตอนที่ผมส่งทำนองไปผมก็ไม่ได้ไกด์เลยนะว่าอยากจะได้เนื้อหาประมาณไหนเราอยากจะปล่อยให้เขาแบบมีอิสระทางความคิดเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มันบังเอิญเขาแต่งกลับมาเป็นเนื้อหาเงาๆตรงกับที่เราแต่งไปในทำนองอะไรเงี้ยแล้วก็ไอเนื้อหาที่ว่ายิ่งคุยยิ่งเหงาเนี่ยกับการที่แบบอยู่ใกล้ใครสักคนแล้วมัน
อืม
เขาพูดถึงแต่คนอื่นให้เราได้ยินให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้รักเราเขาไม่ได้รู้สึกกับเราแบบนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ตรงกับตัวผมเหมือนกันในช่วงชีวิตหนึ่งอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็แอบไปชอบคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกึ่งๆจะเลิกไม่เลิกกับแฟนสุดท้ายก็ไม่เลิกอะไรเงี้ย
โอ้ย อืม อื
<laughs>
มเราตอนนั้นพี่พอเรารู้สึกว่าเขาไม่เลิกกันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างฮะ
มันเหมือนต้องสุดท้ายมันก็ต้องยอมรับความเป็นไปอะครับ
อื
เพราะว่า
ม
อ่าฮะ
ไม่งั้นคือเราต้องทนเหงาทนฟังเขา ทนฟังว่าเขาแบบรักใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเจ็บ
ใช่ใช่ยิ่งเครียดเฉย
ลึกๆอยู่ข้างในของเราเองอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆ
อ่าฮะ
มันจะรู้สึกเหมือนเราไม่มีตัวตนอะ
อืม อะไรอย่างนี้คมคายทีเดียว
โอ้
มีมีดเฉือนลงไปเลยนะฮะแล้วตอนนั้นที่แบบว่าเราไปอยู่นะ moment นั้นในชีวิตจริงนี้เรามีแบบว่าแบบแอบไปกระแสะไหมแบบเลิกกันอะไรอย่างนี้มีไหม
อะไรนะไปเลยนะ
ไปแบบว่าไปยุแหย่ให้เขาเลิกกันอะไรอย่างนี้มีไหม
<laughs> ไม่เชิงยุแย่ครับเพราะเรารับฟังเราเป็นที่ปรึกษาแต่ในใจ ถามตรงๆว่าแอบหวังไหมมันก็มีแอบหวังบ้างแหละตามภาษาคนที่แบบ
อืม
ก็เราก็
รู้สึกดีๆ
อื
ชอบเขาเราก็อยากอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้าย
ม
แสดงว่าไม่ถามไปตรงๆเลยใช่ไหม
นั้นแล้วมันก็คือเราก็ต้องยอมรับอะครับเราจะไปบังคับอะไรเขาไม่ได้หรอก
แสดงว่าไม่ได้ถามไปตรงๆเลยใช่ไหมคะว่าจะเลิกกันไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตอบยากอ่ะ
ไม่ได้ามไปตรงๆแล้วก็ไม่ได้พยายามพูดบ่ายเบี่ยงไปทางใดทางหนึ่งครับเราต้องเป็นกลางฮะ
อ๋อ
อืมอ๋อ
อืม
อืม
แต่หลังจากเพลงนี้ปล่อยออกมาก็น่าจะแบบถ้าเขาเคยรู้ว่าแบบนัดชอบเขาอะไรเงี้ยก็ว่าเพลงนี้น่าจะสื่อถึงทีเดียว
แต่ความรู้สึกมันก็ผ่านไปแล้วล่ะครับตอนนี้
ประมาณนั้น ผ่านไปแล้วนะฮะเพราะว่า
<laughs> ไม่ต้องมากัน
ถามว่าทำไมฝั่งนู้นแต่งงานมีบุตรไปแล้ว
อ๋อเหรอ
จบ
จะบ้า
<laughs> จะบ้าเหรอ
ยังไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นแล้วแอบรู้มาว่าเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาเพลงแบบทำให้รู้สึกร้องแล้วเหงาขึ้นใช่ไหมฮะ
อ๋อเหรอ ยังไง
มันจะมีคำ
อืม
มันจะมีการใช้เสียงอย่างแบบถ้าในท่อนฮุกเนี้ยครับมันก็จะมีการใช้เสียงสลับจากเสียงเต็มไปเสียงหลบบ้างอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันฟังเหงาแบบมันจะมีท่อนที่อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเสียงหลบหัวใจ
อืม
มันกลับอ่อนล้าเนี่ย
อืม
คือถ้าร้องเสียงเต็มมันก็จะฟังไม่เหงาอะครับ
อืม อ่า
อืม
คือถ้าสมมตินะสมมติผมร้องเพลงเสียงเต็มนะมันจะเป็นอยากจะคุยกันให้นานกว่านี้เนี่ยมันจะแบบมันจะฟังไม่เหงาละมันจะแบบ
อันอันเนาะ
มัน
เต็มเต็มมา
เค้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้อง
อืม
มันอาจจะดู hard rock
ละเมียดละไมกับมันนิดนึง กับคำเหล่านี้
เออ
ดูเหงาปลอมๆถ้าร้องเสียงเต็ม
อ๋อ
ประมาณนั้น
ดูเหงาแบบดูเหงาเหมือนอยากโชว์พาวอ่ะมันจะแบบมัน่จะงงว่าแบบเอ๊ะ
อืม ใช
นี่จะมาโชว์เสียงร้องหรือจะมาเหงาให้ฟัง
อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะครับ
ออกแนวจะกวาดคะแนนซะมากกว่าประมาณนั้นไป
อ่าฮะ
ก็ต้องเลือกที่จะถ่ายทอดอารมณ์มากกว่า
อืม
อวดเก่งอ่ะเข้าใจป่ะ
ชอบศิลปินคนนี้ตรงที่ตอบตรง
จริงๆนะ บางทีการเป็นนักร้องมันไม่ได้สำคัญที่แบบเราจะต้องโชว์ให้เห็นว่าเราร้องเก่งแค่ไหนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับไปแบบ ad-lib เยอะเกินบางทีมันก็จะไม่ได้อารมณ์เพลงอะไรเงี้ย
อือฮึ ใช่ใช
แล้วใครดีไซน์อะคะว่าจะท่อนนี้จะร้องแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออใครดีไซน์เสียง
่ อ่า
มันก็เริ่มจากตัวผมก่อนแหละครับแต่ว่าพี่ต้นที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาก็จะคอยช่วยดูช่วยตัดขอบด้วยว่าตรงนี้ประมาณนี้ดีกว่าตรงนี้
อืม
อาจจะแบบใส่ลูกคอนิดๆให้มันพอรู้สึก
อืม
ถึงความอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมค่ะ
อืมประมาณนั้นไปถามนอกเรื่องนิดนึงนอกจากเทคนิคการร้องให้รู้สึกเหงาแล้วเนี่ยเวลาเราร้องในห้องส่งนี้แบบหน้าตาอารมณ์อะไรเรานี้แบบต้องเหงาตามไปด้วยไหมฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่เห็นหน้าตัวเองตอนนั้นแต่ว่า
ต้องแบบ ต้องทำหน้าแบบหน้าเกือบจะแบ๊วแต่ว่าไม่แบ๊วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออย่างที่เมื่อกี้เล่าไปว่าเคยมีประสบการณ์ที่มันตรงกับชีวิตตัวเองอะครับ ก็
อ๋อ
ก็ไม่รู้ตอนนั้นไม่ได้ดูไง
วิธีนี้เลยคือจินตนาการเห็นหน้าคนคนนั้นเลยที่เราเคยรู้สึกแบบนี้ด้วยอยู่ข้างหน้า
อ่า
ว้า
เราแล้วเราก็เหมือนร้องให้เขาฟังอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห
อะไรอย่างนี้เลย
มันเหมือนเราพูดกับเขาอยู่อะไรเงี้ยครับ
งั้นพูดถึงเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงากันก่อนเนื้อหามันก็คือตามที่เราได้รู้แล้วว่าเออเหมือนกับเขาคุยถึงบุคคลที่สามอยู่ตลอดเวลา
อ่ะฮะ
คราวนี้จะถามนัดว่าถ้าเลือกที่จะแบบว่า
อืม
อยากจะส่งเพลงนี้ให้กับใครคนหนึ่งเนี่ยควรจะแบบเหมาะกับคนที่อยู่ในภาวะความรักแบบไหนดีกว่า
อ่า
เพราะว่าความรัก
อืม
แบบไหนอะครับ
ใช่ใช่แบบที่ว่าแบบเพลงนี้เปิดไปปุ๊บเนี่ยแบบอินกับเขาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราว่าเป็นภาวะของคนที่รู้สึกว่า
แอบรักไหม
ตัวเองเป็นคนที่ไม่สำคัญน่ะ
อ
อืมื
คนที่รู้แล้วว่ายังไงเราก็คงเป็นคนที่ไม่ถูกเลือกแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ม
ว้าว
ก็รู้สึกดีกับเขาแล้วก็ รู้สึกดีมากพอที่ยังจะนั่งฟังนั่งอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับเรื่อยมาแต่ว่าสุดท้าย ผมว่ามันเป็นเพลงที่จะช่วยหาทางออกให้กับคนเหล่านั้นนะว่า เราควรจะอยู่อย่างนี้อย่างไร้ตัวตนต่อไปเหรอหรือเราควรจะถอยออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
อื
ประมาณนี้ไปแต่ว่าไม่แน่นะพอส่งไปปุ๊บปรากฏว่าอะไรได้คะแนนนิยมกลับมาคบกับเราแทน
มอืม
<laughs>
ก็อาจจะเป็นผลดีอีกด้านหนึ่งไป
แบบนั้นก็ดีครับแต่อย่าเลิกฟังเพลงผมละกัน
อ่
อ่าอัน
<laughs> เพ
า
นี้มันใช่อยู่แล้ว
ราะถ้าเป็นแบบนั้นก็คงหายเหงาแล้วเนาะ
เออหายเหงาแล้วบอก
อืม หายเหงาปรากฏหายเหงาเลิกฟังอันนี้ไม่ควรเลยทีเดียว
หายเหงาทิ้งเพลงเราเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ได้นะ
ไม่ควรไม่ควร
ถามถึง MV ดีกว่าว่ามีให้เราดูหรือยังหรือว่าใกล้แล้วฮะตอนนี้
แล้วครับมีแล้วออกมาแล้วนะครับก็สามารถหาดูได้ใน
อืม
YouTube เลยง่ายๆเข้าไป search คำว่ายิ่งคุยยิ่งเหงา ก็จะมี Official MV ให้ดูนะครับก็อย่าลืมดูและแชร์ด้วยนะครับภาพสวยมากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบ
อืม
มันจะมีซีนจำที่อยากให้ดูนะครับมันจะมีซีนที่น้องนางเอกเขาจะมาวาดรูปบนตัวผม
อ๋อ
<laughs> แบบจักจี้ใกล้ชิดนิดนึงอะไรอย่างนี้
อันนี้อิงจันดาราเหรอ
ตกลงว่า <laughs> อันนี้แค่วาดรูปไม่ได้มีน้ำแข็งถูใช่ไหม
ไม่ติดเลทขนาดนั้นนะอันนั้นเดี๋ยวรอเพลงหลังๆแล้วกัน
อ๋อไม่ได้มี <laughs> นั่นแปลว่าอาจจะมีแต่ต้องรอเพลงหลังว่างี้
อืม
นะฮะอ่ะงั้นถามอีกนิดนึงว่าหลังจากที่เราลองงานมาเยอะทั้งสองด้านเลยว่างี้ก็คือทั้งเรื่องของการแต่งแล้วก็เรื่องของการร้องถนัดแล้วคือเราแบบมีสัดส่วนการชอบไหมว่าแบบเราชอบงานด้านไหนมากกว่าอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
มันก็ชอบทั้งคู่นะครับมันจะพูดมันก็พูดยากนะเพราะว่า
อืม
เวลาเราร้องเราอยู่ต่อหน้าหรือเขาร้องตามเราเนี่ยครับแต่ในแง่ของคนแต่งเพลงอ่ะ
อืม
โอ้มันก็รู้สึกดีมากนะเวลาที่เพลงเราออกไปแล้วมีคนมาบอกว่า เพลงนี้ทำให้เขา เรียกอะไรอ่ะรักกับแฟนมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างผมจำได้เลยตอนนั้นเพลงไม่มีพรุ่งนี้ครับ
อื ม
มีผู้สื่อข่าวเลยนักข่าวอะไรเงี้ยเดินเข้ามาบอกว่า เนี่ยพี่ฟังเพลงนี้แล้วทำให้พี่รู้สึกแบบกลับไปทบทวนความรักที่มีต่อแฟนแล้วก็พยายามทำดีต่อเขามากขึ้นในแต่ละวันอะไรเงี้ยเราในฐานะคนแต่งเพลงที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เพลงนี้มันรู้สึกแบบ เราได้สร้างอะไรดีๆออกไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสุขคนละแบบอะไรเงี้ยครับ
มันมากกว่าความเพราะของเพลงไปเลย
อืมอืม
นะฮะประมาณนั้นไป
เป็นแรงใจให้จ้ะ
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเพลงของนัทนะฮะศักดาธรเดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ฟังยิ่งคุยยิ่งเหงา
อ่า
ครับผม
สุดท้ายแล้วได้เวลาขายของเลย
ขายของ
ดาวน์โหลดเลยดีกว่าถ้าฟังแล้วชอบต้องถูกลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะนัท
ถูกต้องครับต้องช่วยกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าตั้งใจทำกันมาแต่ละเพลงกว่าจะเสร็จไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็
อืม ครับผม
ดาวน์โหลดได้แล้วดอกจัน123 1010 หรือว่าจำง่ายๆเลยนะครับดอกจัน1
อืม
2 3 10 10หรือว่าถ้าใครใช้
อืม
iPhone ก็มีใน
ไอจูน
iTunes ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ฝากช่องทางติดตามข่าวสารด้วยแล้วกันเนาะทาง Facebook Twitter Instagram นะครับใช้เหมือนกันหมดเลยคือณัฐ ศักดาทรตรงตัวนะครับ NATSAKDATORN ครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะเดี๋ยวก็เราจะไปกดfollow ต่างๆนะฮะที่บอกกันมานะครับ
เย่เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมเล่นเองหมดครับ
ใช่ครับถ้าเผื่อว่าเร็วๆนี้ถ้าเกิดว่ามีหัดมาหาดใหญ่ก็อย่าลืมแวะมาหาเราที่94ด้วยนะครับ
แน่นอนครับ
ได้นะฮะเพราะว่าแฟนคลับของนัทนั้นน่ารักตลอดออกแนวหวังของกินตลอด <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณมากที่โฟนอินมาคุยกับเรานะครับแล้วก็ขอให้เพลงนี้แบบว่าโด่งดังดังโด่งไปเลย
ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ฝากช่วยเปิดบ่อยๆด้วยนะครับ
แน่นอนเพลงดีทีเดียวอ่ะวันนี้ขอบคุณนักสัตดาธรด้วยสวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
ครับ
ะ
แหมคุยกันมาสักขนาดนี้
เป็นแรงใจให้
ต้องไปฟังเพลงเขาหน่อยดีกว่าฮะอลิน
ยิ่งคุยยิ่งเหงานะคะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยว
ดอกจัน1 2 3 10 10
1010นั่นเองขายของให้เต็มที่